ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับน้องครับพาพี่น้องมาทางอ่า เขื่อนยโสธร-พนมไพรนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หลังจากพายุ ไอ้เตียนหมู่เขาครับมาเบิ่งระดับน้ำนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำเด้อครับเบิ่ง การหาปูหาปลาของพี่น้องเฮานำครับ ติดตามนะครับผม ครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งน้ำครับ โอ้น้ำไหลบักแห้งเลยครับครับ ครับน้องกำลัง หาปูหาปลาครับ อืม มันบ่ไอ้ <laughs> มันบ่ครับ
บ่บ่ บ่คือนะ นี่ปลาบ่โห
ปลายังครับเนี่ยเขาเขา
น้ำมันเคยพวกปลาสวายปลา
โอ้
ตึงเลยครับ
ปลาสวายปลาปึ้ง
นี่เขาเขาก็ได้
อืม ครับ อันนี้คืออันนี้ยังว่า อันนี้แจ้งเหลี่ยมบ่ยังไง
ไปป่ะ
อันนี้
ไหน
อันนี้ไหมครับแจ้งเหลี่ยมให้ยัง
โอ้กินเบ็ด
โอ้ซิดเบ็ด
หาเบ็ดเอาเบ็ดใส่กันหลายๆหลัง
โอ
เลี้ยง้เลี้ยงกันนะ
ตัวบ่ได้ใส่เหยื่อบ่
อ๋อ เออเบ็ด
อืม
โยกขึ้นโยกลง
<laughs> ปลามาตำกัน
ที่ปลามันจะติด
โอ้ครับ
เพราะว่าใครติดหรอมันจะตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรอก
โอ้
พัดตัวติดตัวหนึ่งหรอ
ตัวมันถือตัวใหญ่ดิ
แต่ไม่ไงพี่หน่อยกันกับตัว
โอ้ครับครับ
หน่อยกับไม่ใช่ตรงนี้ แต่ก็คือหมันวันเขาถึงตัวหนึ่งร้อยสิบโล
ร้อยสิบโลแม่
พอดึก มันไม่ได้มาวันเขาว่าเราถึงร้อยสิบโล
ปลาบึกดิ โอ้เอา ถึงแล้วบ่ปลา
คือยังไงวะ
อืม เอานี่ครับเบิ่งบรรยากาศไปเลยครับ ผู้หาปลาครับ อืม มันไว้ โอ้ย ใส่เบิ้งน้ำเนี่ยโอ้ทั้งกุ้งตัวนี้ไหม นี่ครับทั้งหอดกุ้งครับพี่น้อง ปลากดโอ้ปลากระไอปลากระแยง โอ้นี่ครับ ก็อยู่กินเนาะ นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ครับระดับน้ำนะตอนนี้ครับนะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ อยู่ที่เขื่อนยโสธร-พนมไพรครับนี่ครับ มันไว้ ว่าในเขาเล่นว่ามันนี่
คือบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
ว้า โอ้เอานี่ครับมาเบิ้งเรือ ยกสะดุ้งนี่ครับ
มีบ่ล่ะ
นั่นบ่ปะ
จังว่าว่านี่
อืมได้อยู่ต้นปลายังถือกูต้น โอ้เขาเขาอยู่ครับเขาอยู่เขาอยู่ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย นะครับ เบิ่งทั้ง เอ่อเรือเป็นยกสะดุ้งขึ้นมาครับนี่ครับ
ปักจุ่มปักจุ่มเห็นไหม
โอ้
ปลา
มันมันมันครับนี่ครับ
ไปย้อนอยู่นี่ก็ประมาณห้าขีด
ปลามีโลเท่าไหร่ของตัวใหญ่
ตอนนั้นปลายังครับปลา
แม่มันเอาแล้วไปย้อน
โอ้มันมันมันครับนี่ครับ
เอาบดป่ะแม่นจ้ะ มันยืนมันยืนนาน ตั้งแต่อันนี้เนี่ย
ขายพร้อมครับนี่ครับ สดๆครับนี่
ปลาอย่างไร ปลาปลานกเขาจ้ะอันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างจ้ะ อันนี้ปลานกเขาจ้ะ
โอ้ปลานกเขาติ
ปลานกเขา อันนี้ปลายอนเนาะ
เรื่องนี้ถัง
ปลาย้อนครับในมกนี่แซ่บพะดิน
เนี่ยค่ะไปมกไปแกง ปลาย้อนขึ้นใหม่ๆค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปลานกเขา อันนี้ในถุงนี่ก็ปลานกเขา
อืม ครับสดๆครับพี่น้อง
ในถังก็มีด้วยจ้ะ ในถังเป็นปลาหยังจ้ะ ปลาย้อน อืมอันนี้ขึ้นใหม่ๆนะคะนี่
ปลาย้อนโลจักบาทนั่นไอ้
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยแม่นบ่
แม่ค่ะหนูเอาโลหนึ่งนะคะ
ปลาย้อน
จ้ะ
สดๆเลยครับ ครับมาเบิ่งผลงานครับครับ ที่สุแนวปลาครับนี่ โอ้
ปลาพง
ปลาโป่งตีใหญ่
อือตัวใหญ่
ครับขึ้นมาแต่ละรอบ
ทั้งนั้นบ่มีว่าทั้ง
มีตัวนึง
บ่มีปลาลาบบ่ทั้งน่ะ
อือฮึ
นี่ล่ะ
นี่ครับขายกับขายครับพี่น้องครับ
เอาห้าสิบบาทเลยค่ะจ้าจ้ะ เอาถุงมาเนี่ย
ตั้งขายพร้อมครับ สดๆ
ยกมาเลย
ออกไม่ได้ ปลาอยู่ที่นี่ล่ะปลานี่ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ปลายังแม่
ตัวเท่าไหร่
ปลาน่ะมันเป็นปลาเมาได้แม่เป็นปลาโพง
ปลาเมาดิ
แม่เคยกินบ่คันผู้เคยกินเพิ่นจังอันนี้
อืม ตัวาง ปลามันเมา
เพิ่งได้แม่หนูตักปลาย้อนหนึง
ครับปลาย้อนสดๆครับพี่น้อง มาใหม่ๆเลยครับนี่
จากแม่ก็
โลละร้อยครับ
ก็บอก มันก็บอก
จะได้เงินใหญ่
อืม
พกแต่เงินใหญ่มา
บอกเอฟ ซีได้ผู้ใดอยากกินปลาซื้อได้
อืม นี่แหละครับ
บางย่างย่างคุณไปหาพ่อใหญ่ญี่ปุ่นเดี๋ยวเขาย่าง
ผู้ใดอยากได้ปูได้ปลามาเลยนะครับอยู่ทางเขื่อนเอ่อยโสธรพนมไพรครับ ปลาย้อนโลละร้อยครับนี่ มาเอาเลย เดี๋ยวครับไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขากำลังเอาเงินมา
แม่แม่ เอาจะคือว่าทอดหน่อยก่อนเนี่ย ผัวเขาบ่เคยพลาด เดี๋ยวไปไงแล้วลงไปเบิ่งก่อนว่าแล้วว่าแล้วมีของเรา
<laughs>
มันค่ะเพิ่นกำลังยกปลาปึงใหญ่ไปเบิ่งน้ำเพิ่น
มีอยู่
อยู่ไสครับ
นี่ค่ะ
มาแล้วบ่
อันเพิ่นใหญ่เสือขาวๆแล้วยกอยู่
โอ
ของ
้
นี่ค่ะ
เจ้ามีอยู่ไหมว่า
โอ้เอาครับบัด เบิ่งปลาปึงไงครับ <laughs> ครับผม
โอ้ยูทูบเบอร์ครับ
ฝากไว้ด้วยครับช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับ
บ้านเฮาใจเกินร้อย
อีสานบ้านเฮาใจเกินร้อย
อีสานบ้านเราใจเกินร้อย
ครับครับฝากนี้นะครับ
เดี๋ยว
<laughs>
หายไปแล้วบ่
ห่วย
<laughs> สวัสดีเสีย
ไปแล้วบัดนะครับโอ้ยบ่ได้พ่อช็อตเด็ดเลยบัดนี้
บ่มี
อ๋อ
ปลาปึงไงบัดนะครับ
กำลังเบิ่งไอ้
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด นี่ครับโอ้
โอ้มันหลายโลจักโลจักโลจะได้ฟังตัวนี้
ยกมือบาทเนี่ยไอ้จักโลนี่ครับนี่ ฮะ
แปดโลคือกัน แปดโล
ยกขึ้นบาทเนี่ยไอ้ เอาเอาอีกหน่อยนี่
ตอนมันมีใส่เดียวมีใส่เดียวบัด
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับปลาปึงไงครับ สดๆครับนี่ ยกขึ้นท้ายโลจักบาทเนี่ยไอ้ โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด นี่ครับหมานครับหมานแน่ครับนี่ ของแท้ของแท้ครับนี่ครับโอ้หมานสุดยอดเลยครับนี่หมานบ่ครับไอ้ หมานบ่รอบนี่ โอ้ นี่ครับมาเบิ่งนี่ครับผลงานครับรอบนี้โอ้ปลาย้อนปลาย้อนครับเขาอีกแล้ว อืม นี่ครับผลงานผลงานมาเบิ่งผลงานไอ้แล้วครับ สดๆเลยครับ
หายดีแล้วผู้ใดผู้ลากมา
เจ้าเดียวกันนั่นแหละ
แล้วว่าผู้เห็นผู้ก็สิเอาเด้อบาดแท้นี่
ครับมาอีกรอบครับมาอีกรอบ โอ้ยสุดยอดเลยครับ แต่ละรอบแต่ละเที่ยว มาเอาแล้วครับนี่ครับปลาย้อนโลละกิโลละร้อยครับนะครับเพิ่นว่า
ว้ายปลายอนค่ะ ขึ้นมาใหม่ๆ
แค่หลังเลยก่อน
เอาเรือให้ได้ค่ะ เอาโลนึงค่ะ
ได้
เดี๋ยวเราก็เอาตะยอน
เอาหนึ่งโลจ้า
นี่ไปสาย
ปลายอนค่ะ ขึ้นจากซี่ใหม่ๆ
เกี่ยมาเลย เอา
ครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
พี่น้องเอ้ย
ใหม่ๆสดๆ จากฝั่งชีค่ะ
ได้เบอร์ร้อยห้าสิบ
เอาแต่เอาอีกโลนึงบ่ค่ะ
ค่ะ แต่ตัวอ้วนๆเนี่ยด้วยจ้ะ
ครับขายสดๆเลยครับ
สดๆใหม่ๆ
สดๆใหม่ๆ
อืมมาเอาเลยครับทางเขื่อน
ติดด้อมๆ
ยโสธร-พนมไพรครับ อยู่ที่เขื่อนเลยครับข้างเขื่อนเลยครับ
สดๆจากซี
จากแม่น้ำชีครับ
ปลาย้อนค่ะ จากฝั่งซี่ขึ้นใหม่ๆ กิโลละร้อย กิโลละหนึ่งร้อยบาท เอาตัวอ้วนๆให้นี่ด้วยจ้ะ
ปลาขาวบ่ค่ะ บ่ค่ะบ่ค่ะ ไปย้อนเลย
ปลายอน
ไอ้หยังมึงถือเทศไอ้หยัง ฮะ หัวถ่าย มึงยืน ยังก็อาอยู่แต่กว้างสิก็ มันใส่กูสนอก
ครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
เหตุการณ์ใส่แต่เขาไล่ขามันเอาขึ้นมาอยู่เห็นมันมันยืนดังกายอยู่มันเสียหัว อ้าว
งานได้สามมื้อกว่าหาเฮ็ดงานมื้อเดียวอะไรกลับไป
บ่แม่นเขาแจ้งมึงทางอ้อมบ่เนาะ
เพราะอะไรกลับไปดิ เพราะว่าฝนมันตกก็ว่าเราไปขายมันบ่ได้ยอด
อืม
ว่านั่นปลายังครับนี่ปลาหมูบ่นี่
แถมปลาหมูได้จ้ะ
เดี๋ยวค่ะสิแถมสั่งก่อนสั่งก่อน
<laughs>
อืม
สั่งก่อนสิแถม
เอาสั่งน้ำกันเลยก็ได้
สามมื้อ
ครับปลาหมูครับ
อืม
ออเดอร์มันบ่มีเนาะ
เบิดซี่คือมีตัวเดียวนี่เนาะบาทนี่
อืมนี่ครับปลาหมูครับพี่น้อง
ที่ว่าไง
จ้ะ
อืม
เลี้ยวไปเขาบอกต้นบัดนี้
เอาสั่งน้ำกันหมดก็ได้
คำเกิดในไหมกินของไว้เรียบร้อยก็บ่ได้ไป
ซี่มีตัวเดียว
เกิดในนี่นะมีแต่ตั้งแผ่นเดียว
คำเกิดใน
ต้องบังคับเกิด
เกิดในคุณอะไรว่ารู้ว่ากระจายที่ฐานคุณ ออกไปหัวสะพาน
โอ้โลนึง ค่ะหลายเด้ หลาย อันนี้สิแถมเพิ่นเด้นี่
ครับสดๆเลยครับพี่น้อง
โลหนึ่งโลหนึ่ง
อืมได้เยอะมาก
แถมค่ะแถม
ค่ะ
แถมค่ะแถม โอ้ยบักห่าเหี่ยว เลยหนู ฟังเพิ่นบ่คะ